นี่คือ Honda CR-V 2.4e เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งเข้ามาใหม่ครับ แต่สภาพบอกได้เลยว่าสวยกริบนะครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวผมพาดูภายในคร่าวๆก่อนครับนี่ครับเบาะหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ ระบบออปชันต่างๆมาครบ ไม่ว่าจะเป็น Honda Lane Watch กล้องถอยจอกลางมีให้ครบเลยนะครับเบาะด้านหลังสภาพสวยๆตึงๆนะครับนี่ครับเบาะแถวที่ 3 ดูครับพลาสติกยังไม่ได้แกะออกนะคันนี้คุ้มสุดๆนะครับราคาก็ถือว่าเข้าถึงได้ง่ายขึ้น 859,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 14,600 ใครสนใจนะ หรือว่าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมไปดูคลิปเต็มกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเพชรยงเดชอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมี Honda CR-V นะครับเป็นตัว 2.4e 7 ที่นั่งมาฝากกันครับ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่ครับ ใครที่กำลังมองหานะครับรถครอบครัวอเนกประสงค์นั่งสบายขับดีประหยัดน้ำมัน คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับ CR-V คันนี้นะเป็นสีบรอนซ์เงินสภาพเดิมๆเลยไมล์เพียง 100,000 กิโลเมตรเท่านั้น ที่สำคัญฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 14,600 บาทเท่านั้น ไปดูกันครับว่าคันนี้นะฮะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผมสำหรับรถคันนี้วิ่งไปได้อยู่ที่ประมาณ 100,000 โลนะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่า มีประวัติศูนย์ชัดเจน ตรวจสอบที่มาที่ไปได้นะครับผมตัวภายนอกตัวรถเนี่ยคันนี้ได้เป็นตัว 2.4e นะครับซึ่งมาพร้อมตัว 7 ที่นั่งเลยนะฮะรถคันนี้ดีไซน์สวยทันสมัยแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมาพร้อมกระจังหน้านะครับแบบโครเมียมสีดำเงา สวยๆแบบนี้นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์สว่างชัดเจนนะคมชัดแน่นอนนะครับนี่สภาพสวยงามมากนะครับผมมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวรถนะรับประกันนะฮะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อนะฮะไฟหน้าสภาพสวยใสสมบูรณ์ทั้งซ้ายและขวาฝากระโปรงเหลี่ยมสันคมสวยชัดไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆมานะครับมาพร้อมซุ้มล้อนะฮะแต่งสไตล์ SUV แบบนี้ล้อแม็กเนี่ยของเดิมโรงงานเลยนะครับเป็นแม็กอัลลอย two-tone ปัดเงาขอบ 17 นิ้ว ยางเป็นของ Goodyear นะสภาพดอกยางยังดีเป็นยางปี 2023 ด้วยนะครับผมเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆนะฮะสัปดาห์ที่ 17 ปี 23 นะครับผมนะครับกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อย ผิวพรรณสีสันตัวรถนะด้านข้าง สีสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดนะฮะเพดานตัวรถนะสี clean ๆแบบนี้เลยมีเสาอากาศ shark fin หล่อๆรถไม่ได้มีการพักพลิกคว่ำหรือว่ากลับหัวกลับตลบมาแน่นอนครับผมมาดูรายละเอียดภายในกันครับนี่ครับภายในสภาพสวยๆเลยเบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพเบาะคุณภาพสูงมากเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับแล้วก็นั่งสบายมากๆเลยครับนี่นะครับเบาะคุณภาพสูงทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่นะครับผมภายในสภาพสวยๆเลยนะครับผมแผงประตูเดิมสภาพสวยไม่มีช้ำวัสดุหนังที่ใช้บุนุ่มอย่างดีสภาพสวยไม่มีช้ำกระจกไฟฟ้าออโต้4บานปรับพับกระจกไฟฟ้าให้เรียบร้อยมีปุ่ม push start อยู่ขวามือนะครับไฟด้านหน้าปรับนะครับ สูงต่ำได้นะครับฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมแป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีรอยสนิมหรือรอยช้ำจากการใช้งานหนักนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมี Cruise Control นะครับผมล็อกความเร็วอัตโนมัตินะซ้ายมือเนี่ยรับสายวางสายได้ปรับระบบเครื่องเสียงได้มี Honda Lane Watch มาให้ด้วยนะครับสภาพพวงมาลัยสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ได้ดูเลขไมล์กันแล้วก็ดูระบบออปชันต่างๆนะครับ มา ขออนุญาตนะครับผมกุญแจแบตน่าจะอ่อนผมต้องขออภัยด้วยครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอากุญแจไปจี้อีกทีหนึ่ง โอเคแบตกุญแจอ่อนนะครับผมขออภัยด้วย นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่นะครับผมเลขไมล์ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมนะครับดูตามคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยนะครับผมได้จอกลางนะครับมาพร้อมกล้องถอยนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยมีเส้นสายการกะระยะแบบนี้ให้แล้วก็ Honda Lane Watch ครับเวลาแบบเราตบไฟเลี้ยวเข้าซ้ายนะครับผมนะครับจะมีจอแสดงผลตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาจะมีกล้องติดอยู่ที่ตรงกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับผมนี่ครับก็ถือว่านะเป็นตัวเป็นเอกลักษณ์ของตัว Honda เลยนะครับตัว Honda Lane Watch นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกลับเข้าไปเข้าเกียร์ P ก่อน โอเค สักครู่นะครับโอเคครับผมตัวแอร์นะครับเป็นออโต้แบบดิจิตอลนะครับแยกซ้ายขวาอิสระได้หัวเกียร์สภาพสวยไม่มีร่องไม่มีร่อนเลยมีเบรกมือนะครับเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ Econ Mode มีให้ครบเลยนะครับผมนะมีช่องชาร์จโทรศัพท์มือถือตรงนี้2จุดนะที่วางของต่างๆวัสดุสภาพสวยไม่มีช้ำนะครับผม นะกุญแจได้หน้าตาแบบนี้นะครับคอนโซลด้านหน้าสภาพสวยเลยกระจกตัดแสงออโต้นะครับไฟด้านในนะครับเป็นแบบ LED นะครับเป็นแสงสีขาวแบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวขออนุญาตออกไปพาชมนะครับโครงสร้างตัวรถกันต่อนะครับ ดูตามซอกประตูนะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตยังคมยังสวยสีเดิมๆโรงงานจุดสติกเกอร์ต่างๆแนบสนิทเรียบเนียนไม่ได้มีรอยแกะเกาไม่ได้มีรอยโดนสาดสีนะฮะขออนุญาตดับเครื่องก่อนเดี๋ยวพาชมนะครับแถวที่2กันต่อนะครับสำหรับ ห้องโดยสารนะฮะอ่ะตรงนี้เขาพับเบาะอยู่โอ้โหเดี๋ยวผมเพิ่งเจอดูครับพลาสติกยังไม่ได้แกะออกสำหรับแถวที่3เหมือนไม่มีคนนั่งเลยครับดูดิสภาพใหม่มากนะฮะคันนี้นะด้านหลังนะผมว่าไม่เคยเผลอๆไม่เคยมีคนได้นั่งอะครับแถวที่3พลาสติกยังไม่ได้แกะออกช่องแอร์มีให้ทุกตำแหน่งนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าความเย็นจะมาไม่ถึงนะครับมีครบทุกตำแหน่ง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดึงเบาะก่อน คือคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็พาชมสภาพแรกรับแบบนี้เลยนะฮะคันนี้เนี่ยสภาพสวยมากนะครับเบาะหนังคุณภาพสูงนะครับเบาะสภาพสวยมากเบาะเนี่ยแทบไม่ได้ผ่านการใช้งานใดๆนะครับผมเนี่ยมีช่องแอร์ตรงนี้ให้อีกนะครับแล้วก็ยังบนเพดานยังมีอีก4ช่องนะครับเพดานสะอาดสะอาด clean แบบนี้สะอาดมากนะครับไม่มีรอยสักยันต์ใดๆนะครับแล้วก็ตามซอกประตูเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบสวยงาม รถไม่ได้มีการตัดต่อไม่ได้มีการชนหรือว่าเปลี่ยนประตูใดๆมานะครับแผงประตูเดิมเลยนะครับสภาพสวยไม่มีช้ำ วัสดุหนังที่ใช้บุนุ่มเนี่ยอย่างดีเลยตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็สภาพเนี่ยสวยกริบเลยนะครับใครอยากได้แบบน้องๆป้ายแดงผมว่าคันนี้ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่เป็นน้องๆป้ายแดงได้เลยนะครับผมเพราะว่าสภาพภายในสวยมากแล้วก็ไม่มีช้ำเลยด้านหลังไฟเบรกนะครับสภาพสวยไม่มีรอยแตกรอยร้าวพวกโลโก้ต่างๆอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ได้มีรอยชนหนักจากการกระแทกใดๆมานะครับผมมาเดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูนะครับฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต โอเคนะครับนี่ เปิดแบบนี้เลยนะครับก็ใช้งานได้สะดวกมากๆครับผม นะครับเบาะแถว 3 ก็ยังสามารถพับลงไปได้นะครับก็ นะครับดึงขึ้นตรงนี้อ่ะขออนุญาตนะครับแบบเมื่อกี้ครับพับเป็นแบบราบเป็นแบบแฟลตแบบนี้ได้เลยนะครับพื้นที่การเก็บสัมภาระก็จะมากยิ่งขึ้นนะครับผมโครงสร้างตัวรถเดิมนะครับนี่ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบน็อตฝาท้ายนะไม่ได้มีแกะไม่ได้มีขายออกไปนะครับหัวน็อตยังคมยังสวย ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบนะรถรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของเรามีรับประกันด้วยนะครับถ้าซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน 100% นะฮะหรือว่าซื้อไปแล้วนะครับรถมีปัญหานะครับทุกอย่างต่างๆมีปัญหานะสามารถนำกลับมาแก้ไขที่ร้านเราได้เลยหรือว่าเข้าอู่ที่ใกล้เคียงก็ได้หรือว่าจะเข้าไปซ่อมที่ศูนย์ก็ได้นะครับผม นะครับตามแผงประตูเดิมๆแบบนี้เลยสภาพสวยไม่มีช้ำและข้อดีของจุดเด่นของตัว CR-V คือประตูเนี่ยมันเปิดได้เป็นแบบ 90 องศาเลยค่อนข้างจะกว้างนะครับคุณดูสิครับผมสามารถขึ้นลงได้สะดวกมากๆครับแผงประตูตรงนี้ก็สภาพสวยเดิมเลยไม่มีช้ำนะครับวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดี ซอกประตูตะเข็บเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขยับสปอร์ตเม็ดอาร์ตเดิมๆโรงงานอยู่ครบสวยงามไม่ได้มีการแกะซ่อมนำมาทำทรงทำสีหรือว่ามีการชนใดๆจากด้านข้างมาครับ นะครับแผงประตูหน้าซ้ายสภาพสวยเดิมไม่มีช้ำที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับซอกน็อตต่างๆไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตยังคมยังสวยอยู่นะครับผมภายในก็เบาะสภาพสวยนะน็อตเนี่ยเดิมๆแบบนี้สีเดิมๆไม่ได้มีรอยพ่นสีหรือว่ารอยเคาะสีใดๆมานะครับแล้วก็แผ่นเพจเดิมโรงงานอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับคันนี้ก็พร้อมใช้งานเลยนะสภาพสวยกริบนะครับอย่างกับได้ป้ายแดงนะฮะใหม่ๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งที่น่าใช้มากมาเดี๋ยวเข้าไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สำหรับตัวขุมพลัง CR-V คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับขนาด 2.4 ลิตร i-VTEC นะครับให้กำลังอยู่ที่ 173 แรงม้านะครับส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นแบบ CVT นะครับขับขี่นุ่มนวลประหยัดน้ำมันสุดๆเครื่องเดิมครับไม่เคยผ่านการติดแก๊สสภาพสวยไม่มีรั่วซึมนะตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับใครมองหารถครอบครัวที่ขับสนุกตอบโจทย์แน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับห้องเครื่องเนี่ยสภาพสวยๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มจุด mark สีแต้มสีโรงงานอยู่ครบนะครับนี่โครงสร้างเดิมเลยครับโช้คเดิมเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงามตามจุด mark สีอยู่ครบ น็อตฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะซ่อมหรือว่าแกะทำตรงทำสีทั้งซ้ายและขวานะฮะหัวน็อตยังคมยังสวยส่วนแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยครับตามถึงจุดรูระบายความร้อนของฝากระโปรงยังคมๆสวยๆฝากระโปรงเดิมนะฮะไม่เคยถูกแกะนำมาเคาะหรือว่านำมาซ่อมแน่นอนครับผมนะครับคานหม้อน้ำด้านหน้าตรงๆสวยๆไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวใดๆนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับสรุปเลยนะครับสำหรับตัว Honda CR-V 2.4e คันนี้นะครับสภาพเดิมพร้อมใช้งานขับดีนั่งสบายนะครับผมครบทุกฟังก์ชันการใช้งานแน่นอนนะคันนี้ก็ราคาเพียง 859,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 14,600 บาทเท่านั้นรับประกันนะครับไม่มีชนหนักไม่มีตามท่วมตรวจสอบประวัติได้เลยครับสนใจดูรถทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์หรือว่าโทรมานัดได้นะครับเบอร์โทร 0831318826 add ไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ